สกัดใจฉันไม่ให้ไปไหน อยู่ในสถานะที่ไม่มีสถานะ รักเราก็มีแค่เรา right now we doing fine แม้ว่าการใจไม่ต้องการ feel oh yeah ตอนที่เธอไม่เปลี่ยนแปลงไป เธอคงไม่รู้สึกอะไรอยากย้อนไป ตอนที่เรานั้นยังรักกัน
เอาจริงๆก็พวกเราก็ตื่นเต้นกันมากครับแล้วก็ เป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับผมพวกเราก็ ทำเต็มที่เนาะเราก็ตั้งใจซ้อมกันมากครับผม
ส่วนผมวันนี้เป็นความตื่นเต้นแล้วก็ กังวลมากครับก่อนขึ้นเวทีเลยเพราะว่าถือว่าเป็นอีเวนต์โชว์แรกของพวกเราเลยครับที่แบบ ได้ลองโชว์กันแบบเต็มรูปแบบอะไรเงี้ยครับ
จริงๆของผมก็เหมือนทุกคนเลยครับก็มีความตื่นเต้นมีความกังวลอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องขอบคุณเอสมากที่เหมือนให้โอกาสเวทีเราแบบได้แสดงโชว์ได้แสดงความสามารถตรงนี้ครับจริงๆก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็ตื่นเต้นทั้ง 4 คนเลย เพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นโชว์แรกที่แบบอยู่ officially แบบข้างนอก แล้วแบบต้อง in-ear ร้องเพลงอะไรเงี้ย ก็ตื่นเต้นกันหมด แล้วก็ แต่ว่าสนุกมาก
สนุกมาก
ทุกคนรู้สึกสนุก
ครับ
นะครับ
ตอนนี้ขึ้นโชว์คอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตเป็นไงบ้าง มีความ awesome อะไรบ้าง
อ๋อ
คือด้วยรูปแบบงานมันก็ awesome มากอยู่แล้วครับผมก็พวกเราก็แบบ
ใช่
เออยอมไม่ได้ว่ะเราต้อง awesome ให้ได้เหมือนงานแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็คือแบบว่าก็ต้อง enjoy ครับ แล้วก็แบบว่า hype คนดูคือแบบว่าคือพยายามจะแบบว่าเดินไปทุกซอกทุกมุมของเวทีแบบเพื่อให้เข้าถึงในแบบทุกๆคนที่เขามาดูอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ก็ดีใจแล้วก็ตอนโชว์รู้สึกว่าสนุกมาก เพราะว่าพอเห็นรอยยิ้มทุกคนมันก็แบบเพิ่มกำลังใจแล้วก็เพิ่ม power ในการแบบโชว์ของเรา ก็รู้สึกสนุกมากครับรวม
ได้ฝากแคมเปญนี้หน่อย estCola เงยหน้าไปด้วยกัน
แล้วก็ฝากนะครับแคมเปญ estCola นะครับเงยหน้าไปด้วยกันนะครับผมข้างบนมีไอเดียเพียบเลยนะครับผมก็เงยหน้ากันแล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับผม
ใช่ครับ เป็นกิมมิคใหม่ด้วยครับที่เหมือน paint แบบคำไว้ด้านล่างกระป๋องเลยครับ แล้วก็พลิกออกมาก็จะเป็นคำเลยครับ พลิกด้านสลับด้านกันครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มี QR code แต่งเพลงด้วยนะผมว่าอันนี้ต้องลองแล้วล่ะเด็ก Gen Z ก็ต้องทำ
ก็อย่าลืมยก S กระดกแล้วก็มองขึ้นฟ้านะครับทุกคน
มาเลยครับ
ขอด้วยครับ
อ่ะเขาเรื่องซีรีส์เนาะ
ครับผม
กำลังเข้มข้นมากเลย2 EP
ครับ
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างที่ผ่านมาเออ
อ๋อ
ร้องไห้กันน้ำตาท่วมจอ
5 EP ใช่ไหมครับที่ผ่านมาก็ จริง ๆที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมี EP ของแต่ละคนนะครับก็แต่ละคนก็จะได้เห็นเหมือนแบบว่ามุมมองของแต่ละคนไปอะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆก็ดีใจนะที่ทุกคนแบบว่า เหมือนกับแสดงความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบถูกพูดถึงในโซเชียลเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ EP ล่าสุด
ครับ
คือร้องไห้กันฉ่ำมาก เป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็เป็นสไตล์ของพี่บอสคุโนเขานะครับผมยิ้มบ้างก็ต้องมีเศร้าบ้างเหมือนกันครับแต่พวกเราเพิ่งแอบดู
ครับ
EP 6
EP 6กันมา
เออ
โอ้โห รอดูเลยครับมันแน่นอนแล้วก็เอาจริงวันที่ 22 ครับผมเรามี
ดูสด
ดูสดพร้อมกันที่ลีโดด้วย
อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ
3 โรงเลย
อ่าฮะ อ่ะก็เรียกว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยมันพลิกเยอะมากเลยเรื่องนี้เอออีก2 EP จะพลิกแค่ไหน
จริงๆดู EP 6 ไปยังแบบ รู้สึกว่ามันพลิกมากจนมันจะส่งไปที่ EP 7 ผมว่า EP 7 เนี่ย
ระเบิด
เดือด
มันระเบิด
ระเบิด
เดือดแน่นอน
แน่นอนนะเพราะว่า
จริงเห รอ
EP 6 มันส่งไปแบบดีมากเลยอ่ะมันจะเป็นแบบพลิกไปพลิกมาแบบเดาผมว่าเดายังเดาไม่ได้ครับในเรื่อง
ใช่ครับ คือแบบว่าหมายถึงแบบว่าคนเล่นเองอะครับที่รู้แบบแทบทุกอย่างแล้วดูยังฮะ
อืม
ใช่
ใช่
คือเกิดอาการนี้ทุกคนเลย
เซอร์ไพรส์เราเซอร์ไพรส์ด้วย
เซอร์ไพรส์ด้วยครับ
เซอร์ไพรส์มากครับ
อ่าฮะตกลงใครกักใครกันบ้างเนี่ยคือตอนนี้คือเหมือนกักกันเป็นแบบ ไปหมดแล้ว
ก็ตามสไตล์พี่บอสกูโนครับก็เรื่องนี้ก็อย่างที่ดูมาให้พีก็เหมือนจะกักกันหมดแต่ว่า
อ่า
EP 6อะไรเงี้ยอาจจะมีอะไรคลี่คลายหรือเปล่าแล้วก็
หรือว่ากักกันต่อก็ไม่รู้
แต่ว่าเมื่อวานดู EP 6จบก็คือทั้ง4คนอ้าปากค้างแล้วก็อึ้งเลยตอนที่ end credit ขึ้นเพราะไม่คิดว่าจะจบอย่างนั้นอะไรเงี้ย
เฮ้ยต้อง spoil นิดนึงไหม ต้อง spoil นิดนึงไหมไปดูมาก่อน
บอกไม่ได้จริงๆเดี๋ยวโดนดุครับเดี๋ยวโดนดุ
หุยมัน
ใช่
อยากให้แบบรอติดตามชมกัน
แต่ว่า ต้องดูรู้แค่ว่าต้องดูค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วใน
ต้องดูจริง
IG ของ Rookie หรือว่าโซเชียลมีเดียของ Rookie เองเนี่ยก็ปล่อยภาพ spoil ของ EP 6 ออกมาบ้างแล้วครับก็สามารถเข้าไปดูได้
ๆอ่า
อันนั้นไม่ใช่หลอกใช่ไหม
หลอกบ้างจริงบ้างแล้วกันแล้วก็ไปดูเอาเอง
ไปอย่างรีบสินี่เขาจะเผยแล้วนะ
อ๋อก็ตามที่พี่ไปพูดเลยครับ
เออ
ก็ตามคอนเซ็ปต์ครับแบบกักกักอะไรเงี้ย
ใช่ กักกันมา
จริงๆเรากักมาตั้งแต่ตอนปล่อย teaser ครั้งแรกแล้วครับแบบเขียนในเรื่องไม่เหมือนกันตัดมาแบบไม่เหมือนกันเลยอะไร
ก็ยังกักไม่หยุด
ใช่
ใช่
ก็กักเหมือนเดิมครับ
ก็หลายๆคนแซวนะอย่างบัวเนี่ยก็คือแบบสวยตลอดเราสวยเลือกได้ยังไงคะเราจะสวยไปถึง
หุย
EP 7สุดท้ายเลยป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันจะหยุดสวยไม่ได้บัวคือบัวบัวเป็นคอนเซปต์ก็คือสวยแรงเลิศเชิดนะครับก็
อ่า เออ
ยัน EP 6ก็ยังสวยเลิศเชิดอยู่อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นนิดนึงแต่ว่า
อืม
EP 7ก็ ต้องดูแหละครับมัน spoil อะไรเยอะไม่ได้จริงๆเพราะ
ที่เขาปล่อยออกมาเราร้องไห้เนี่ยคนสวยก็ต้องร้องไห้เหรอ
ทุกคนร้องไห้ครับทุกคนต้องมีร้องไห้มนุษย์มีน้ำตา
ใช่
อืมยังเป็นปกติ
บัวก็มีน้ำตา
มีทุกข์มีสุขมีเศร้า
TikToker ก็มีน้ำตาครับผม
ปนกันไป
บ้าบิ่นบัวหรือเปล่าคะตกลงบ้าบิ่นบัวหรือเปล่า
หรือจะบัวบ้าบินก็ไม่แน่ใจอาจจะ บัวเชียนคือ
ก็
ก็ไม่รู้ครับ
จริงๆได้ทุกเคมีครับ
ไม่มีอะไรแน่นอนครับ
อ่ะอย่างบ้าบิ่นเนาะคือทุกคนมองเห็นความแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กพอร้องไห้ก็คือทำลายแตกแตนแบบว่าสงสารกันหมดยังไงบ้าง
ครับ ก็ รู้สึกดีครับแบบรู้สึกดีด้วยที่พอมันเป็น EP ของผมยาวเป็น EP บ้าบิ่นยาวเนี่ย ทุก EP ทุกคนทำมาได้ดีหมดเลยแบบ การไล่ dynamic หรือว่าการแสดงเนี่ยรู้สึกว่าทุกคนโฮ EP ของตัวเองอยู่กันหมดเลยเนี่ยจนพอมา EP ที่ 4 EP ของผมเนี่ย ผมก็เลยกลัวว่า เออมัน จะถึงไหมมันจะทำได้ดีไหมอะไรเงี้ยจนพอเออมัน on แล้วได้รู้กระแสตอบรับเนี่ยก็รู้สึกว่าเออขอบคุณมากครับที่แบบ ออกมาดีอะไรเงี้ย
ตอนนี้มัมหมี่ก็คือไม่แบบห่วงแล้วนะจะตี นี่แล้วนะ
ใช่ครับ
นี่เปิดหลังได้ครับ แดง
หลังลายหมดแล้ว
ลายหมดแล้วครับ
เดี๋ยวรอยังมีร้องไห้อีกไหม
ก็จริงๆ ผมก็เกือบร้องไห้ทุกตอนนะ <laughs> ร้องไห้เกือบทุกตอนนะครับ
เดี๋ยวรอลุ้นว่าตัดใจได้หรือว่าจะยังไงดี
ใช่ครับ
พี่นิวคะ
ครับผม
ยังไงคะ
อะไรนะครับ
ข้างรักสุด
ครับ
เออ
ก็อย่างที่
มีอะไรพลิกไหมมีอะไรพลิกโผล่ไหม
ก็จริงๆก็มีพลิกทุก ๆ ตอนนะครับผมก็มีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอดู EP 6ใช่ผมพยายามจะไม่พูดแล้วกลัวหลุดมากเลยอะ
secret มาล่าสุดนี่คือทุกคนเซอร์ไพรส์นะ
ใครเหรอครับ
secret มานิวแบบว่าอะไรเขาไปส่งแบบเดียวอะไรยังไงดี
อ๋ออ๋อ
ตัว secret หรือเปล่า
ใครนะผมจำไม่ได้แล้ว
วนแก๊ปไปส่งวนแก๊ปไปส่ง
อ๋อวนแก๊ปไปส่ง ก็ จริง ๆ เหมือนในรูปแหละมันคือก็แค่แบบว่า เหมือนเล่นจ้องตากันเฉยๆครับแบบว่าเด็กเล่นกันใครกระพริบตาก่อนแพ้อะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไร
อ่ะสกิปไปหน่อยนะเดี๋ยว
กลัวกลัวหลุดมาก
หรือจริงๆพลิกอีกรอบนางเอกของเรื่องอาจจะเป็น
เอาละ
เป็นใคร
ก็เป็นอันนั้นแหละ
ยังไม่ออกมาเลย
ตามรูป
ยังไม่ออกมา
ตามรูป
เดี๋ยวอ่ะพี่ปา อ่ะมีคนเขา แบบว่า เอ๊ะ เราสรุปว่าเรายังไงใจเราอยู่มันอยู่ตรงไหนคะ
ครับผมก็ หลังจาก EP ที่ผ่านๆมาผมว่าเชนก็น่าจะเติบโตขึ้นแล้ว แล้วก็แบบ น่าจะใกล้เริ่มตัดสินใจได้แล้วแหละว่าเขาชอบอะไรหรือต้องการอะไร
อันนี้คือยังไม่ตัดสินใจ
ก็กำลัง
ยังไม่ตัดสินใจ
ผมว่าเขาตัดสินใจเลยฮะแต่ว่าแบบ EP 6น่าเป็นแบบชัดเจนมากขึ้นว่าเขาตัดสินใจอะไรกันแน่
ส่วน EP 7ล่ะ
EP 7
EP 6ชัดเจนแล้ว EP 7ยังไง
โอ้ยตัดใจไม่ทันแล้วมั้งครับ ก็ต้องรอดูนะครับ
แต่ที่ผ่านมาก็เหมือนที่เคยเดาๆไว้ว่ามีเพลงเกือบทุก EP เลย
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ แต่ละคน
อ่ะพี่ไปก่อนไหม
ล่าสุดเพลง
ล่าสุดเพลงไม่เท่าเดิมครับของผมเองเพลงชื่อน้อยอ่ะก็ เป็นเพลงสุดท้ายซึ่งตอนแรกก็แอบกดดันว่าโหเพลงเราปล่อยสุดท้าย
เพลงหมดแล้วเหรอ
ผมไม่ทราบเหมือนกันพี่บอสเขาก็แผนเยอะเนาะแบบเขาก็ไม่ได้เล่าให้เราฟังทุกอย่างนะจริง ๆ พี่อยากเข้าใจผิด เราไม่ได้ชอบกักขนาดนั้น
จริง พี่บอสสั่งมา
จริง ๆ เราก็อยากแบ่งปันบ้างคนดูอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีเราก็ไม่รู้จริง ๆ อะไรเงี้ยครับ แต่ว่าเรื่องเพลงเดี่ยวของเราเรารู้สึกขอบคุณกับ feedback มากแบบว่ามันก็เป็นเพลงแรก ๆ ของเราด้วยหลาย ๆ คนครับผม ก็อ่าน feedback กันหมด
ใช่ครับตอนนี้ก็คือเต้นเพลงพี่นิวทุกวันจนแบบมันเป็น muscle memory ไปแล้วแบบ
แต่เพลงพี่นิวนี่คือ เขาทุกคนเล่น challenge กันหมดแบบ
ระดับโลกครับ
เยอะมากระดับโลก world class แล้ว
ชอบมาก
มัดนะ
โอ้ยขอบคุณครับ คือผมว่าผมต้องขอบคุณแบบทุกคนที่เขาเล่นเลยแบบเหมือนเขาเล่นเขามาถ่ายให้มาช่วยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่แบบมาเล่นเพลง challenge เพลง
ก็เรียกว่าที่พี่บอสเคยบอกว่าพวกเราต่อยอดกันเป็นแบบศิลปินต่อได้เลยก็คือพร้อมแล้ว
ถ้ามีโอกาส
มีโอกาส
ถ้ามีโอกาสก็อยากลองดูครับ
อ่ะแต่เดี๋ยวเรามี EP สุดท้ายที่ดูแล้วเรามีไปขึ้นมัชป๊อป
มัชป๊อป
ใช่
ด้วยใช่ไหมคะอ่ะเป็นไงบ้างเตรียมเพลงใหม่เพลงเก่าไป
ยังไม่ได้ซ้อมเลยครับ
ยังไม่โอ้โหแล้วไป
โหแล้วเผยหมดเลย
ปล่อยไปเลย
บอกเขาสิ
คือหมายถึงว่ามันก็จะมีเพลงที่เราเคยซ้อมบ้างอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมีเพลงใหม่หรือเพลงเก่าหรือยังไงก็คือ
ใช่
ต้องรอดู
แต่หลัง 22 เนี่ยคือเราก็กะว่าจะล็อกคิวซ้อมยาวไปแล้วก็จัดโชว์แบบให้เหมือน พอที่จะอ่ะเทียบเคียงกับวงอื่นได้
เอาให้คุ้มกับ
ใช่
ค่าบัตร
คนที่มาดู
ค่าบัตที่มาดูอะไรเงี้ย
ค่าบัตร
กลัวแบบจะ spoil กันเป็นแถวเลย
กลัว spoil
22
เอ่อ
22ก็คือนอกจาก
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ดูแล้วมีเพลง
ถ้าเกิดแบบอยากฟังกันก็อาจจะมีเพลงให้ฟังก็ได้ก็ต้องรอชม
ที่ปล่อยมาแล้วน่าจะได้ฟังแต่ว่ามันมีพิเศษกว่านั้นหรือเปล่า
ก็ต้องมากันนะครับวันที่22
แนวพี่บอสอะเนาะ
แอบใจบอก
ที่แบบมันคาดเดาอะไรไม่ค่อยได้
โยนพี่บอสแล้วนะ
โยนพี่บอสเพราะว่าไม่กล้าหลุด
ลักๆกันไปหมดละ
ใช่ คือเดี๋ยวนี้ต้องแบบว่าฝึกวิชาเอาตัวรอดขึ้นมานิดนึง
ใช่ครับ
อันนี้เราประกาศไปแล้วเนอะ22จะถึง EP สุดท้าย
ครับ
ขายบัตรเมื่อไหร่
พรุ่งนี้แล้วครับ
พรุ่งนี้แล้วครับ
ตอนเที่ยง
เที่ยง
ชวนนะขอสักคาถาค่ะคาถาก็เลยนะ
พนมมือครับทุกคน
คาถาแล้วก็
กราบเป็นเชิญพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายทุกท่านนะครับผม
กดบัตร
ก็มากดบัตรพวกเราด้วยนะครับผมเราก็จะให้พรณที่นี้นะครับผมพวกเราสี่คนก็ขอให้ทุกคนได้กดบัตรจงได้เถิดนะครับผมสาธุครับ
สาธุครับมาเจอกันครับทุกคน
จงได้เถิด
พรุ่งนี้เที่ยงตรงนะครับ
จงได้เธอ
Bless
โอเค โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะต้นนี้นะคะหนึ่งสองสามยังไม่ได้ถามเรื่องคอนเสิร์ตพี่พีเลย
ไปดูมา
ไปดูมาครับ
เดี๋ยวเลยต้องมีคะเดี๋ยวบอกโอเคขออีกข้อหนึงค่ะพี่น้องครับพี่น้องครับพี่น้องเหรอพี่น้องเหรอ
พี่น้อง
สามสี่คนค่ะหนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสาม